แม่ได้ข่าวที่ศรีลังกาป่ะแม่ ที่ก็มีประท้วงอ่ะไล่ นายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีของเขาเลยนะไล่ออกไปเลยอ่ะ ได้ข่าวป่ะ เมื่อวานนี้นะวันอาทิตย์เนี่ย เพื่อนผมมาจากศรีลังกา เขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ตอนนี้ เขาได้รัฐบาลใหม่แล้วนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องศรีลังกาหรอกเคยไปเที่ยวมา2 หนเอง แม่ไม่เคยไปใช่ไหม เนี่ยผมไปเที่ยวมา2 หนแล้ว นะที่ศรีลังกา ปรากฏว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวเมื่อก่อนนี้นะแย่มากเลยแต่ตอนนี้ดีขึ้น เขาบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างจะดีขึ้นแต่ว่าเงินของเขานะสมมติว่าเมื่อก่อนนี้นะ100เงินของเขาเนี่ยแลกได้1 เหรียญสหรัฐนะตอนนี้ขึ้นมาเป็น3 เท่าเลย สมมติถ้าเรามีเงิน300 บาทนะแลกได้1 ดอลลาร์ แต่ว่าเมื่อก่อน100 บาทแลกได้1 ดอลลาร์ ก็เลยแบบว่าเนี่ยค่าเงินตกต่ำมากเลย พอดีเพื่อนผมก็มาที่ เมืองไทยเขาส่งลูกมาเรียนที่มหาลัยเชียงใหม่ ก็เลยมาเจอกันเมื่อวันอาทิตย์อ่ะ เขาชื่อนายจุฬารัตนาเป็นผู้ชายนะ เนี่ยเขาบอกว่าที่นู่นนะมีนายกรัฐมนตรี ประธานาธิบดีนะนามสกุลเดียวกันเลยราชปักษา รัฐมนตรีอีกหลายกระทรวงก็นามสกุลเดียวกันเลยพวกเพราะญาติพี่น้องมาเป็นรัฐมนตรีกันหมดเลย ไม่เคยได้ยินป่ะ ราชปักษา ราชปักษานะปะป้า ผมนึกว่าปักษานี่คือ นกอ่ะปักสีปักษาเนี่ยนะ แต่จริงๆปักษาของเขานี่แปลว่ารักษา ราชรักษาคือรักษา ราชบัลลังก์อะไรทำนองนั้นนะแต่ตอนนี้ก็ไม่มีราชบัลลังก์กันแล้วนะก็เป็นระบอบประธานาธิบดี ก็แต่ว่านามสกุลราชปักษาเนี่ย แต่บอกตอนนี้ดีขึ้นแล้ว นะเพราะว่า นายกคนเก่านี่ก็ลาออกไปแล้วตอนนี้จัดตั้งรัฐบาลใหม่นะแม่ เขาจัดตั้งรัฐบาลใหม่โดยที่แบบว่ามีฝ่ายค้านด้วยฝ่ายนู้นฝ่ายนี้มารวมกันเป็นรัฐบาลแห่งชาติอ่ะ ก็เลยแบบว่า ปรองดองกันแต่เขาจะอยู่แค่2 ปีนะแม่ รัฐบาลแห่งชาติเนี่ยก็อยู่แค่2 ปีแล้วก็จัดการเลือกตั้งใหม่แต่ตอนนี้อยู่แก้ปัญหาไปก่อน2 ปีเนี้ย เพราะว่าอะไรต่างๆปัญหาก็เยอะ เนี่ย นี่ปัญหาของไอ้ ศรีลังกาเนี่ยเป็นเพราะเรื่องโควิดอ่ะแม่ นี่โชคดีนะแม่ไม่ติดโควิดมา แต่ที่ศรีลังกาเนี่ยก็ติดโควิดกันใหญ่เลย นะป้อนเลย ติดโควิดกันใหญ่เลย
อ่ะก็
นะจนกระทั่งว่านักท่องเที่ยวก็ไม่ไปเที่ยวไม่ไปเที่ยวก็ไม่มีเงินใช่ไหม นะแล้วก็รัฐบาลก็บริหารประเทศ ผิดพลาดอ่ะ นี่คนก็เลยไม่มีตังค์ออกมาประท้วงกันใหญ่เลย เนี่ยกลายเป็นปัญหาใหญ่เราต้องลาออกมีคนเสียชีวิตไปประท้วงเสียชีวิตเหมือนกันนะพอเสียชีวิตแล้วไม่กี่คนอะ รัฐบาลลาออกเลยไม่เหมือนบ้านเราเนอะประท้วงแล้วไม่ยอมไปไหนอยู่นั่นแหละ เขาบอกตอนนี้นะอินเดียก็ไปช่วยศรีลังกาแม่อินเดียก็ไปช่วยศรีลังกาเหมือนกัน หรือว่าธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชีย ADB ก็ไปช่วยเหมือนกัน แล้วก็AIIB อ่ะ Asian Infrastructure Investment Bank อ่ะธนาคารเพื่อการลงทุนนะอยู่ที่ปักกิ่งนะธนาคารเนี่ย ก็ไปช่วยเหมือนกันIMF ก็ไปช่วยกู้ปล่อยเงินกู้ให้เหมือนกัน ค่อยๆเคี้ยวนะแม่นะ เนี่ยก็เลยทำให้แบบว่าเขาฟื้นคืนขึ้นมาได้ ตอนนี้เขาก็ดีขึ้นแต่ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้สมมติ100 บาทของเขาเนี่ยแลกได้1เหรียญสหรัฐตอนนี้ต้อง300 บาท ไฟฟ้าก็บางทีขาดแคลนอะไรต่างๆเนี่ยแย่ไปหมดเลย คนจนไปเยอะเลย คนอยากจะหนีออกประเทศก็เยอะเหมือนกัน แต่หนีไปไหนไม่ได้นะ เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างจะค่อยๆดีขึ้นนะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะแม่ เขาบอกว่านักลงทุนจีนนะ นักลงทุนจีนอ่ะ เข้ามา ที่ศรีลังกานั้นแนะนำให้รู้จักรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้นะปรากฏว่านามสกุลเหมือนกันหมดเลยราชปักษา นักลงทุนจีนก็เลยแซวบอกว่าเฮ้ยประเทศนี้มีนามสกุลเดียวเหรอ นะตอนหลังก็ตระกูลนี้นี่เป็นตระกูลที่ การเมืองแข็งเข้มแข็งนะแม่ เมื่อก่อนที่ศรีลังกาก็มีกบฏนะแม่ ชื่อกบฏพยัคฆ์ทมิฬอีแลม เป็นพวกฮินดู ปรากฏว่าเนี่ยถูกตระกูลเนี่ยช่วยปราบจนราบคาบ เนี่ยตระกูลนี้ก็มีคุณูปการกับศรีลังกาไว้เยอะเหมือนกันนะเมื่อ10 กว่า 20 ปีแล้วแต่ตอนนี้บริหารประเทศผิดพลาดเลยโดนไล่ เนี่ยบ้านเมืองก็เลยไม่ค่อยสงบสุขแต่เดี๋ยวนี้ค่อยๆดีขึ้น เนี่ยเพื่อนผมคนนี้นะเขาบอกว่ามีลูกชายของเขาเนี่ยนะเขาจะไปเรียนออสเตรเลียปริญญาโทปริญญาเอกพอเกิดโควิดแล้วก็ติดต่อกันไม่ได้นะเลยไม่ได้ไปเลย ก็เลยได้ทุนเรียนมหาลัยเชียงใหม่ โชคดีไปอย่างน้อยก็ได้ทุนมาเรียนมหาลัยเชียงใหม่แล้วก็ไปเรียนออสเตรเลียหรืออเมริกาทีหลัง เนี่ย ปัญหาเขาเนี่ยเราแย่เหมือนกันนะดีโชคดีนะบ้านเราโควิดยังไม่ได้รุนแรงขนาดว่าประเทศเราย่ำแย่นะ เนี่ยก็เลยมาคุยให้ฟังว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ดีขึ้นแล้วประท้วงอะไรต่างๆก็ไม่มีแล้วน้อยลงแล้ว แม้แต่พวกที่เมื่อก่อนเป็นกบฏอ่ะพวก ฮินดูอ่ะแม่ ที่เคยเป็นกบฏก็ร่วมมือกับรัฐบาลพยายามที่จะช่วยเหลือให้รัฐบาลสามารถที่จะ บริหารประเทศไปได้แก้ปัญหา แล้วก็อีก2 ปีก็เลือกตั้งใหม่ เนี่ยนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะก็เลยคุยให้ฟังเนี่ยบอกที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาอะไรเยอะแยะหมดเลยนะส่งออกก็ไม่ได้แก๊สน้ำมันอะไรก็แพงไปหมดเลยนะครับ เนี่ยก็เลยเป็น อุทาหรณ์สำหรับเมืองไทยเรานะแม่นะ เป็นอย่างนั้น นี่ เก็บหน่อย เนี่ยก็เลยเข้ามาเล่าให้ฟัง เนี่ยถ้าเราอยู่ประเทศอย่างนี้ก็แย่เหมือนกันนะแต่ว่าพวกเนี้ยศรีลังกาก็ชอบหนีไป ย้ายไปอยู่ประเทศ ออสเตรเลีย
อิ่มแล้วค่ะ
กินไหวไหมแม่ไหวไหม เนี่ย
อิ่มแล้วเหรอ
ก็เลยระหว่างกินข้าวก็เลยคุยให้แม่ฟังด้วย <laughs> คุยให้
ไม่ใช่ค่ะ
คนรู้จักกันฟังด้วยเนี่ยนะครับ นี่แม่ยายผมเอง นะตกเย็นเลยไปหาแม่ยายหน่อย อ่ะ ต่ออีกคำไหมแม่
อ่าอาปากเลย
อ้ำ
อาปาก มาอาค่ะ
ไม่ไหวไหม
มาเอง
นะรอเดี๋ยวอันนี้ไหมเต้าหู้เต้าหู้ง่ายกว่า เนี่ยครับสถานการณ์ที่ศรีลังกาก็เป็นอย่างนี้นะค่อยๆดีขึ้น เนี่ยตระกูลนี้คงจะไม่ไหวละคงจะต้องเปลี่ยนเป็นคนอื่นมาบริหารนะ ก็เลย เหตุการณ์ก็เลยเป็นอย่างนี้บ้านเราโชคดีนะไม่มีเหตุการณ์ถึงขั้นนั้นนะครับ เดี๋ยวไปป้อนแม่อย่างเป็นงานเป็นการต่อ <laughs> ตอนนี้ก็คงจะคุยกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ตอนที่ขับรถกลับบ้าน <laughs> จากบ้าน แม่ยายเนี่ยครับ ขับกลับบ้านไป จะได้มานั่งคุยกันต่อเดี๋ยวจะไลฟ์อีกทีนึงนะแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษิณชินวัตรแน่ <laughs> เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าเป็นเรื่องราวยังไงบ้าง ขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะแม่นะ